สวัสดีค่ะสำหรับวันวุ่นวายนะบางซื่อใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ขอให้ได้ให้ปลอดภัยนะคะ มาเล่ากันต่อกับรักนี้ไม่ลืมเลือน เรื่องเมื่อคืนเหมือนเป็นความฝันแต่แหวนเพชรเม็ดใหญ่บนนิ้วนั่นคือหลักฐาน เรื่องจริงที่ไม่มีใครรู้ก็คือพระเอกแอบกระซิบบอกนางเอกว่าจะสอนวิธีตบหน้าแฟนเก่าแบบเจ็บๆนั่นก็คือการหาแฟนใหม่ที่ดีกว่าและเขาก็ยอมเป็นคนคนนั้นให้แถมยังประกาศจะตั้งชื่อตึกใหม่เป็นชื่อของนางเอกอีกด้วยส่วนจูบนั้นเขาใช้นิ้วกันไว้ให้นางเอกคิดแล้วก็พบว่าพระเอกมีมุมดีๆเหมือนกันระหว่างที่หมุนแหวนเล่นเธอดันทำแหวนกระเด็นไปไหนไม่รู้เพื่อนสนิทก็ดันเข้ามาล้างชักโครกอีกไม่รู้ว่าแหวนไหลไปถึงไหนแล้วสรุปแล้วก็หากันไม่เจอค่ะ นางเอกคิดมากค่ะจนเก็บไปฝันว่าโดนพระเอกเรียกคนมาจับตัวเธอไว้แต่เมื่อตื่นมาเจอฝันร้ายยิ่งกว่าเมื่อเรื่องการแต่งงานของเธอกลายเป็น Talk of the Town ไปและจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงโทรศัพท์ทั้งจากเพื่อนอนุบาลจนถึงญาติที่ไม่สนิทก่อนจะได้รับสายจากพระเอกที่โทรมาบอกเธอว่ามีรางวัลจะให้เพราะเมื่อคืนเสี่ยวเป่าหอมแก้มเขาสำหรับผลงานที่เขาทำลงไป เรื่องการแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นค่ะแต่สำหรับพระเอกแล้วการแต่งงานก็แค่อยู่กับใครสักคนไม่ว่าจะเป็นใครถ้าทำให้เสี่ยวเป่ามีความสุขเขาก็จะแต่งด้วย และพระเอกก็เชื่อว่าเขาจะทำให้นางเอกตกลงแต่งงานกับเขาได้ภายในหนึ่งเดือน เริ่มจากรางวัลใหญ่ที่เขาเตรียมให้เธอ รางวัลที่ว่านั่นทำให้นางเอกเห็นแล้วถึงกับชะงักตึกโรงพยาบาลมีชื่อของเธอติดเอาไว้พร้อมตกแต่งไว้อย่างสวยงามผู้คนพากันถ่ายรูปอย่างอิจฉาแต่นางเอกกลับอายซะมากกว่ากับความเวอร์ครั้งนี้ แต่ก็แอบสะใจที่ทำให้หมอโจกับแฟนของเขาอึ้งไปบ้างก่อนนางเอกจะหนีเข้าไปในโรงพยาบาลก็เจอกับพระเอกและเสี่ยวเป่ามาขวางไว้เธอดึงพระเอกไปคุยนอกรอบที่เรื่องกลายเป็นแบบนี้แล้วใครจะไปนึกว่าพระเอกยอมแต่งงานกับเธอจริงๆเพื่อเสี่ยวเป่าแถมยังท้าเธออีกที่ไม่กล้าแต่งเพราะกลัวหลงรักเขาคนอย่างนางเอกฆ่าได้ยามไม่ได้ใครกันแน่ที่จะหลงรักกันก่อนเวินกู้พาเสี่ยวเป่าหลบมาหาอะไรกินแต่มาเจอชิงชิงพูดจาไม่ดีใส่เสี่ยวเป่ากับเวินกู้วางแผนแก้แค้นด้วยการทำเค้กตกใส่ชิงชิงเมื่อหมอโจเข้ามาก็พลอยเลอะเทอะไปด้วยส่วนนางเอกที่เข้ามาที่ห้องทำงานกำลังกินน้ำพระเอกก็ตามมาแย่งและทักเรื่องแหวนที่ไม่ได้อยู่บนนิ้วจากที่นางเอกจะไม่ให้กินก็ต้องรีบให้อย่างเอาใจบอกได้แค่แหวนอยู่ที่บ้านไม่นานนักพอรู้ว่าเสี่ยวเป่ากับเวินกู้ไปก่อเรื่องพวกเขาก็รีบตามไปดู ในระหว่างนั้นก็มีมือดีแอบเอาเสื้อผ้าหน้าห้องน้ำที่หมอโจกับชิงชิงอาบน้ำกันอยู่ไปเมื่อพวกเขาออกมาเสื้อผ้าก็ไม่อยู่แล้วแถมหมอกับพยาบาลคนอื่นก็เข้ามาเห็นอีก พอชิงชิงเห็นนางเอกเข้ามาก็ชี้ด่าว่าเธอเป็นคนทำพระเอกที่ตามเข้ามาก็รีบเอาตัวเข้าบังไว้แล้วพูดปกป้องนางเอกก่อนจะพาเธอออกจากห้องไป ผลจากการประกาศแต่งงานของพระเอกค่ะทำให้เพื่อนของเขาเวินกู้โดนหางเลขไปด้วยพอบังคับให้เขารีบแต่งงาน คืนนั้นวันกู้ออกมาท่องราตรีหลีสาวเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขาเจอก้างชิ้นโตอย่างรั่วเวยที่มานั่งดื่มและทนเห็นพฤติกรรมของเขาไม่ได้ เธอเข้าไปขวางทุกครั้งที่จะมีผู้หญิงมาตกเป็นเหยื่อของวันกู้ ทั้งคู่ดื่มเหล้าด้วยกันแต่คนเมากลับเป็นวันกู้ เหนื่อยให้รั่วเวยต้องพาไปโรงแรมอีก เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อวันกู้ตื่นขึ้นมาก็อยู่ในสภาพที่เปล่าเปลือย พร้อมเงินทิ้งไว้ต่างหน้า เห็นเขาเป็นอะไรกัน ระหว่างทางกลับบ้านนางเอกเดินมาเจอแมวอยู่บนต้นไม้ก็เข้าไปช่วย และด้วยความที่กลัวกำไลจะเสียหายก็เลยถอดเก็บใส่กางเกงโดยไม่รู้ว่าเผลอทำตกพื้นไป จังหวะที่กำไลตกพื้นสัญญาณก็ถูกส่งไปที่กำไลของพระเอก เขารีบมาหาเธอทันทีเพราะมันเป็นสัญญาณอันตราย ส่วนทางนางเอกค่ะที่ปีนขึ้นไปช่วยแมวลงมาได้ แต่ตัวเองกลับตกลงมาซะเอง ดีที่มีคนมารับตัวเอาไว้ ปรากฏว่าเป็นรุ่นพี่ของเธอนั่นเองค่ะ รุ่นพี่หนิงฟาง เขาเก็บกำไลคืนให้เธอ และให้นางเอกพาแมวไปที่ออฟฟิศของเขา รุ่นพี่ชอบเก็บแมวร่อนเร่มารักษาและเลี้ยงไว้ นางเอกถือโอกาสฝากเขาเลี้ยงเจ้าแมวตัวนี้ไว้ชั่วคราว ทางพระเอกนี่สิคะที่มาหานางเอกที่บ้านแล้วไม่เจอ นางเอกยังเปลี่ยนรหัสประตูใหม่ด้วย ทำให้เขาต้องมาจอดรถดักรอเธออยู่ที่หน้าที่พัก แล้วก็เห็นนางเอกเดินคุยกับผู้ชายแปลกหน้าอย่างสนิทสนม แถมยังเล่าเรื่องที่กำลังเป็นข่าวอยู่ รวมถึงนินทาว่าที่สามีอย่างเขาให้ฟังอีก พระเอกลงจากรถไปแสดงความเป็นเจ้าของ เขาใส่กำไลข้อมือกลับคืนให้กับนางเอกแล้วทั้งพูทั้งโอบเพื่อให้รุ่นพี่รู้ว่านางเอกเป็นว่าที่ภรรยาของเขา นางเอกรีบปฏิเสธค่ะ แต่คนอย่างพระเอกถ้ามั่นใจว่าใช่ก็คือใช่ พระเอกเองพอกลับมาคิดว่านางเอกอยู่กับคนอื่น เขาก็รู้สึกใจเจ็บจี๊ดแต่โทษเรื่องการพักผ่อน อยากไม่รู้หัวใจของตัวเอง พระเอกสั่งให้คนไปเคลียร์เรื่องข่าวของนางเอกบนโซเชียลทั้งหมด และถอดป้ายชื่อของเธอออกจากตึกด้วย ทำให้นางเอกที่มาเห็นค่อยสบายใจ แต่พยาบาลคนอื่นกลับนินทาเธอต่อหน้า ยังไม่ทันที่นางเอกจะฉาก พระเอกก็ออกมาพูดปกป้องอย่างให้เกียรติและชื่นชมว่าที่ภรรยาอย่างเธอต่อหน้าทุกคน นางเอกคิดว่าที่เขาทำเพราะเปลี่ยนใจไม่แต่งงานกับเธอแล้ว แต่เปล่าค่ะเรื่องที่เขาตัดสินใจไปไม่มีทางล้มเลิก ว่าแต่เขาอยากรู้ปัญหาที่นางเอกไม่แต่งงานกับเขาคืออะไร ถ้าเป็นเรื่องเวลาในการรู้จักกันเขากลับไม่เห็นความสำคัญ เพราะนางเอกกับแฟนเก่าคบกันมานานก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน ที่จริงมันเป็นแค่ข้ออ้างค่ะ เพราะคืนนั้นนางเอกยิ่งคิดถึงคำพูดของพระเอกที่ปกป้องเธอ เธอก็ยิ่งประทับใจ จังหวะนั้นเองก็มีเสียงกริ่งดังขึ้น พ่อแม่ของนางเอกค่ะมากลางดึก ก็เพราะเรื่องที่เธอถูกขอแต่งงาน ถึงนางเอกจะเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังพ่อแม่ของเธอก็ไม่เชื่ออยู่ดี เมื่อพ่อแม่มาแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่นางเอกจะทำได้ก็คือจัดที่นอนให้แม่ แล้วค่อยหาทางออก วันนี้พระเอกแวะมาแถวบ้านนางเอกค่ะ เห็นรุ่นพี่เดินอยู่แถวนั้นก็ใจเต้นผิดจังหวะ เพราะอะไรกัน เขารีบโทรหาเวินกู้เพื่อปรึกษาอาการทางใจ แล้วก็รู้คำตอบว่านี่คือศัตรูหัวใจของเขานั่นเอง ว่าแล้วพระเอกก็ตามไปที่ออฟฟิศของรุ่นพี่ รุ่นพี่คิดว่าเขามาเอาแมวที่นางเอกฝากไว้ จังหวะนั้นนางเอกก็เข้ามาพอดี แต่เธอไม่สนใจพระเอกเลย เธอคิดเลี้ยงชาบูต้อนรับรุ่นพี่ แต่ไม่ได้คิดเลี้ยงพระเอกถึงเขาอยากไปด้วยก็ตาม ในเมื่อเธอไม่ให้เขาไปเขาก็ไม่ง้อ ที่ร้านชาบูค่ะนางเอกกับรุ่นพี่กินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย โดยไม่รู้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งจับตามองอยู่ พระเอกนั่นเองค่ะที่มาแอบดูและก็เห็นภาพบาดตาที่รุ่นพี่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนางเอก และเหมือนฟ้าไม่เป็นใจความอยากซุ่มของพระเอกกลายเป็นความเอิกเกริกเพราะพนักงานในร้านมาฉลองวันเกิดให้กับเขา ยังไม่พอค่ะทางร้านยังจัดโปรโมชั่นพิเศษอีกให้ลูกค้า ใครขึ้นมากอดกันเป็นคู่แรกหลังเพลงจบก็จะได้กินฟรี พระเอกรู้ทันทีว่ารุ่นพี่คิดอะไรอยู่ พอเพลงจบเขาก็รีบวิ่งเข้าไปขวาง แต่กลายเป็นว่าเขาเข้าไปกอดกับรุ่นพี่เสียเอง วันนี้แม่นางเอกมาดักรอที่โรงพยาบาลจนเห็นว่าที่ลูกเขยกับลูกชายของเขา เมื่อพระเอกเดินจากไปแม่นางเอกก็รีบเข้าไปทักมาคุยกับเสี่ยวเป่า พอถามถึงแม่ของเด็กน้อย ใครจะคิดว่าเสี่ยวเป่าจะยื่นรูปนางเอกมาให้ เป็นเรื่องสิคะเย็นนั้นเมื่อนางเอกกลับมาบ้านก็เลยเจอพ่อแม่นั่งรอฟังความจริงจากเธอ ก็ถึงขนาดลูกของฝ่ายชายเรียกเธอว่าแม่แล้ว จะไม่เรียกว่าที่ลูกเขยมาก็ยังไงอยู่ ไม่ว่านางเอกจะพูดยังไงแม่ก็ไม่เชื่อ จนเธอต้องหาจังหวะหนีออกมา เป็นเพราะโลเวยที่ส่งข้อความไปตามเธอลงมา แต่ว่าด้านล่างก็มีพระเอกมายืนรออยู่ เขามาหาเธอเพื่อทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นตามที่นางเอกเคยบอก นางเอกขอใช้เวลาสองปีแต่พระเอกให้ได้แค่สองอาทิตย์ แล้วเธอจะทำอะไรได้ในเมื่อพระเอกเอาข้อมูลของเขาทั้งหมดมายัดใส่มือเธอหมดแล้ว นางเอกเจอศึกหนักแบบนี้ก็ต้องหาวิธีส่งพ่อแม่เธอกลับบ้านไปก่อน ทางพระเอกเองก็โดนเสี่ยวเป่าเร่งให้ไปพานางเอกมาอยู่บ้านสักที แถมบังคับให้เขาเรียกนางเอกว่าหมามีรอแล้วด้วย ส่วนวันนี้หมามีของเสี่ยวเป่าที่กำลังตอบข้อความของลูกชายกำมะลอ แม่แอบส่องอยากรู้กับเขาด้วย จังหวะนั้นค่ะนางเอกทำเป็นปวดท้องและวางโทรศัพท์ไว้อย่างมั่นใจว่าแม่ต้องเอาไปดูแน่นอน แล้วก็จริง แม่ส่งข้อความไปทักพระเอกค่ะ คุยกันจนพระเอกตอบรับจะไปหาพ่อแม่นางเอกที่บ้านตามประเพณี เป็นไปตามแผนที่นางเอกวางไว้ เธอให้เพื่อนสวมรอยเป็นพระเอกตอบข้อความเหล่านั้น และพ่อแม่ก็แพ็คกระเป๋าเตรียมกลับบ้านไปรอว่าที่ลูกเขยทันที เมื่อนางเอกมาส่งพ่อแม่ที่บ้านแล้วก็ส่งข้อความไปบอกความสำเร็จนี้กับเพื่อน ก่อนตัวเองจะต้องกรี๊ดเมื่อรู้ว่าเพื่อนไม่ได้เป็นคนตอบ คนที่ตอบก็คือพระเอกตัวจริง แล้วก็มาอยู่ที่หน้าบ้านพ่อแม่ของเธอแล้วด้วย พระเอกลงมาพร้อมขอบคุณที่เธอยอมให้เขามาบ้านเกิดของเธอ ยังไม่ทันที่นางเอกจะได้อธิบายเรื่องเข้าใจผิดเหล่านี้ พ่อแม่ของเธอก็ลงมา การพบกันระหว่างว่าที่ลูกเขยและว่าที่พ่อตาแม่ยายก็เกิดขึ้น พระเอกมาพร้อมของฝากมากมาย สิ่งเหล่านี้เวินกู้สอนเข้ามานางเอกพูดไม่ออกที่พระเอกเล่นใหญ่ขนาดนี้ มีทั้งเอกสารแจกแจงการแต่งงานไว้พร้อม ยิ่งทำให้พ่อแม่นางเอกเชื่อใจเขามากขึ้น แต่แม่ก็ยังมีเรื่องข้องใจเรื่องแม่ของเสี่ยวเป่า เพราะกลัวพระเอกยังลืมไม่ลง พระเอกตัดสินใจบอกความจริง เพราะเขาก็อยากให้นางเอกได้รู้เรื่องราวของเขาทุกอย่าง ที่จริงเสี่ยวเป่าเป็นลูกของพี่ชายของเขา เมื่อพ่อแม่ของเสี่ยวเป่าจากไป เขาก็เป็นคนดูแลเสี่ยวเป่าตั้งแต่นั้นมา นางเอกเองก็เพิ่งรู้เรื่องนี้ และคิดเหมือนแม่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผู้ชายอย่างเขาต้องมาเป็นทั้งพ่อและแม่ให้เด็กคนหนึ่ง ค่ำนั้นแม่เรียกให้อยู่กินข้าวเมื่อนางเอกจะขอกลับก่อนบรรยากาศบนโต๊ะที่แสนวุ่นวายเพราะเสียงเถียงกันของพ่อแม่ พระเอกกลับมองอย่างมีความสุขมันคือความอบอุ่น ระหว่างกินข้าวพระเอกไม่ทันระวังไปโดนจานร้อนๆเข้า เขาทำตามที่แม่แนะนำให้ใช้ยาสีฟันทา เมื่อพระเอกเข้าไปในห้องน้ำภาพมุมเล็กๆที่เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่วางไว้ด้วยกันนั่น มันกลับไม่ได้ทำให้รกตา แต่มีกลิ่นอายความอบอุ่นแฝงอยู่ พระเอกที่ดื่มกับพ่อเริ่มเมานางเอกสะกิดให้เขาลาพ่อแม่กลับบ้าน แต่ว่าพระเอกกลับขอค้างคืนที่นี่ ที่ห้องของนางเอกอย่างหน้าตาเฉย ในห้องนอนนางเอกพยายามอยู่ห่างจากคนเมา แต่ก็โดนคนเมาดึงเข้ามาให้อยู่ใกล้ๆนอนเตียงเดียวกับเขาด้วย นางเอกตกใจเผลอผลักพระเอกลงไปที่เตียง แต่ตัวเองก็ถูกดึงล้มลงไป เมื่อเธอลุกขึ้นมาได้ก็ยังถูกพระเอกดึงมือเธอเอาไว้ คงเป็นเพราะความเมาทำให้เขาพูดความรู้สึกในใจออกมา เขาอิจฉาเธอที่มีครอบครัวมีคนในครอบครัวได้ทำอะไรร่วมกันซึ่งเขาไม่มีเลยสักอย่าง อยู่อย่างคนเหงาๆอยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ สิ่งที่เราเป็นอาจจะทำให้คนอื่นอิจฉาโดยไม่รู้ตัวเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ